โดนแล้ว ตัวไม่โตครับปลากะทะแม่น้ำจันทร์ นี่โดนแล้วครับ นี่หมายใหม่ปลากะทะครับไม่รู้เห็นทุ่นไหมนะ ใสสวยเลยครับ แม่น้ำจันทร์ เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ หนังใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปรากฏ ปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาตกปลากะทะแม่น้ำจันทร์ครับ นี่อยู่ท่าเรือ เรียกท่าอะไรไม่รู้นะเนี่ย ท่าน้ำสีจันทร์ ครับ เห็นมีตัวอยู่นะเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไหม ไปครับ วับ วับ หลุด นี่โดนแล้วครับ นี่หมายใหม่ปลาท่าครับไม่รู้เห็นทุ่นวะนะ ใสสวยเลยครับ แม่น้ำจันทร์
โอ้
ปลากระทะ โดนนี่ตัวนี้ไซส์ดีหน่อย นี่
โอ้แสนนี้
กระทะ โดนแล้ว ตัวไม่โตครับปลากระทะแม่น้ำจันทร์ ตัวไม่โต ครับมาดูผลงานวันนี้ครับตกปลากะทะแม่น้ำจันทร์ เห็นมีตัวอยู่นะมีเยอะแต่มันไม่ค่อยกินครับ เดี๋ยววันหลังต้องเอาอะไรไปอ่อยก่อนเดี๋ยวดูครับ นี่ ได้อยู่นะ5-6 ตัวครับ ไปลองทีแรกครับ ครับเดี๋ยววันหลังจะลองไปตกใหม่ครับเดี๋ยวหาเหยื่อไปอ่อยด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ